ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับสื่อการสอนวิชาคณิตศาสตร์ชั้นป .2 นะคะ กับคุณครูจุฑามาศ แกล้วทนงค์ค่ะ หรือว่าครูไม้นั่นเองค่ะ นี้นะคะ เราจะมาเรียนกันในเรื่องของจำนวนนับไม่เกิน 1,000 และ 0 ค่ะ ครูไม้จะพานักเรียนมาเรียนในเรื่องจำนวนนับ 201 ถึง 1,000 ค่ะ ส่วนเนื้อหาจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปเรียนกันเลยนะคะนักเรียน ค่ะสำหรับสาระการเรียนรู้นะคะ จำนวนนับที่ไม่เกิน 1,000 และ 0 เราสามารถอ่านและก็เขียนในรูปของตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และก็ตัวหนังสือได้ค่ะ ค่ะเดี๋ยวครูมาจะยกตัวอย่างให้นักเรียนดูนะคะ ตัวอย่างที่1นะคะ จากรูปนักเรียนเห็นไหมคะว่ามีเป็นกองกองละ 100 กองละ 10 แล้วก็กองละ 1 นะคะ ทีนี้นักเรียนเรามาดูในหลักร้อยกันก่อนนะคะ กองละ100มีทั้งหมดด้วยกัน 5 กองนะคะ เราจะเรียกว่า 500 ค่ะ ส่วนกองละ 10 จะมีด้วยกันทั้งหมด 6 กอง เราจะเรียกว่า 60 ค่ะ แล้วก็หลักหน่วยนะคะ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 7 เราก็จะเรียกว่า 7 ค่ะ ซึ่งสามารถเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้ว่า 567 แล้วก็ตัวเลขไทยก็จะเป็นดังที่ครูไมค์แสดงให้ดูนะคะ แล้วก็ตัวหนังสือก็อ่านว่า 567 ค่ะ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นตัวอย่างที่ 2 นะคะนักเรียนค่ะ จากรูปนักเรียนเห็นไหมคะว่าจะมีถุงใส่เงินอยู่ด้วยกัน มีถุงละ 100 ถุงละ 10 และก็ถุงละ 1 ค่ะ ซึ่งถุงละ 100 จะมีด้วยกันทั้งหมด 300 ถุงละ 10 จะมีด้วยกันทั้งหมด 4 ก็เรียกว่า 40 นะคะ แล้วก็ถุงละ 1 ก็จะมีด้วยกัน 2 ถุงค่ะ เราสามารถเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้ว่า 342 ค่ะ ตัวเลขไทยก็จะเป็นดังที่ครูไมค์แสดงให้ดู แล้วก็ตัวหนังสือก็คือ 342 นั่นเองค่ะนักเรียน ค่ะ จากที่ครูไมค์ได้ยกตัวอย่างให้นักเรียนดูเมื่อกี้ 2 ตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวครูไมค์จะให้นักเรียนทำโจทย์ชวนคิดค่ะ ซึ่งจากภาพสามารถเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทยและตัวหนังสือได้ว่าอย่างไรค่ะ นักเรียนลองคิดกันดูนะคะ เฉลย 653 นั่นเองค่ะ ใครถูกบ้างเอ่ย ต่อไปเป็นโจทย์ชวนคิดข้อที่ 2 นะคะ สามารถเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทยและตัวหนังสือได้อย่างไรคะ นักเรียนลองคิดกันดูนะคะ เฉลยค่ะ 324 นั่นเองค่ะ ใครทำถูกทั้ง 2 ข้อบ้าง คุณครูก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะนักเรียนสำหรับการเรียนในเรื่องนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะสรุปเนื้อหาให้นักเรียนฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะจำนวนนับที่ไม่เกิน 1,000 และ 0 สามารถอ่านแล้วก็เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และก็ตัวหนังสือได้ค่ะ เช่น 773 นะคะ ก็สามารถเขียนเป็นตัวเลขไทย และก็ตัวหนังสือได้ดังที่ครูมาแสดงให้ดูนะคะ นักเรียน ไม่ยากใช่ไหมคะสำหรับจำนวนนับไม่เกิน 1,000 และ 0 คุณครูอยากให้นักเรียนกลับไปทบทวน แล้วก็ทำแบบฝึกหัดที่คุณครูให้ไปกันเยอะๆนะคะ ถ้าใครไม่เข้าใจก็สามารถสอบถามครูไม้ได้ค่ะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปการสอนเรื่องจำนวนนับไม่เกิน 1,000 และ 0 ถ้านักเรียนเนี่ยอยากให้คุณครูทำคลิปการสอนในเรื่องไหนนักเรียนสามารถทักมาบอกคุณครูกันได้เลยนะคะและคุณครูเนี่ยจะอัพคลิปลงใน YouTube เรื่อยๆในช่อง YouTube สมายจุฑามาศนะคะนักเรียนสามารถเข้าไปติดตามกันได้ค่ะขอบคุณค่ะ